นะครับ มื้อนี้บ่าวจารย์สมุนไพรไทยครับนำหา ปราชญ์ชาวบ้านมี ผู้เฒ่าโบราณบ่แม่นปราชญ์ชาวบ้านเพิ่นเป็นหมอยาสมุนไพรนะครับ อันนี้ได้คนซาคนลือว่าไปหาเล่า ไปหาพ่อใหญ่นี่เด้อท่านเป็นหมอยาสมุนไพรเนี่ย เรา หาแต่งยาใส่ โรคคนดีๆว่าท่านเป็นโรคหยังผู้ใดก็มาหาเรานี่ละว่าท่าน นะครับพอดีบ่าวจารย์ก็ได้ นำหาเห็นบ้านแล้วสิเพิ่นว่าอยู่หลังบ้านครับ เลยสินำหา ขออนุญาตไปนำ หาเราอยู่หลังบ้านครับ มาย่ำได้บ่อยู่บ้านจักเที่ย นะครับจักเพิ่นไปธุระ เพิ่นว่าเอายาไป ส่งไปใส่นี่ละครับ นี่บ้านมันจะเป็นทีแล้วครับ
ให้เขายาบ่
นี่แหละครับ นำ เห็นแล้วก็เป็นวิถีชาวบ้านของปราชญ์ชาวบ้านผู้หนึ่งครับ อาจารย์ก็นำเห็นแล้วครับ ตอนนี้อยู่หลังบ้านนะครับที่ขออนุญาต
อืมเพิ่นถ่ายรูป
ไป สอบถามนะครับต่างเอาความรู้จาก พ่อแม่ปราชญ์ชาวบ้านเก่าๆครับเพิ่นกำลังหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำอยู่กับยายว่าซั่น
อยู่สองเขา
นี่คือวิถีชาวบ้านของคนอีสานครับ
อายุ71ปี
เป็นปราชญ์ชาวบ้านเดี๋ยวสิไปสอบถาม ตา
อายุ71 ปี
กับยายครับ ตาอายุจักปีแล้วก็ครับ
อายุ 71
โอ้ย
71 ปี
ครับซ้ำนี่ล่ะหน้าตานั่นยายกับ71
โอ้ครับ
72ปีเขา
อ๋อยายก็
71 ปี
71 ปีคือกันเอา
ไม่ใช่
ครับเป็นคนรุ่นเก่าดินะครับรุ่นตำเขากินนะครับอายุยังฮอด 70ยัง
92 ตำเขากินพูดคก
71 ปี
<laughs> มีฮอดคกฮอดสากอยู่แล้ว
ครับยังอายุแข็งยังแข็งแรงนี่คนรุ่นเก่าครับ
แข็งแรง
นี่เป็นผู้เฒ่ารุ่นเก่าโบราณโอ้เรายังแข็งแรงอยู่จักปีก็ตา
พศ92 70กว่าปี
ครับ อ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวยังสิสอต่อเขาเฮ็ดหยังเราเฮ็ดหยังบุเดี๋ยวบ่อาจารย์สิสอต่อครับ นะครับเดี๋ยวกับขออนุญาตไป ขอถามเอาความรู้จาก ปราชญ์ชาวบ้านครับ
อืม
เก่าๆเป็นหมอพื้นบ้านหมอโบราณ
อืม
เพิ่นจักวานจักยามาแตะเก่า
อืม
นะครับเดี๋ยวมาขอความรู้จาก
เอออยากไปใส่ก็ได้เด้อเออเออ
พ่อแม่เด้อ ครับ ได้ยินว่ามันเป็นเราเป็นหมอยาครับหมอยาโบราณเก่าๆครับเพิ่นเอิ้นว่าปราชญ์ชาวบ้าน
อืม
อยู่ในโซนนี้ได้ยินแต่ว่า ผู้ใดเป็นโรคเป็นไข้หยังไปหาพ่อหยังก่อน
พ่อบู
พ่อบู
นามสกุลใจครับ
พ่อบูนามสกุลใจขัด
อืม
หมายว่าขัดใจไปตัวนี้
บ่
ใจขัดซื่อๆ
มา
<laughs> เป็น พ่อเป็นหมอยามาจากปีแล้วก่อน
โอ้ยถ้าพศมันก็โดนอยู่แต่ว่าอายุ60ปีจังได้เฮ็ดน้ำยาเพราะว่า
อ๋อครับ
ถ้าถามว่าสั่นมันบ่ได้
ครับ
คือวัดตำราพ่อแม่เพิ่นบอกไว้ว่าคันอายุบ่ถึง60ปีแล้วอย่าออกหายา
อ๋อครับครับ
มันจะเป็นอันตรายต่อผู้อื่น
ครับครับ ครับผมครับ
พ่อ
ผู้พ่อ
ผู้หายานั้น
อ๋อครับ
ผู้เป็นหมอยาแท้นะพ่อใหญ่ซื่นมีคุณ
โอ้แสดงว่าพ่อแม่บรรพบุรุษเนี่ยเป็นหมอยามาแตะเก่า
เพิ่นตายแล้ว ครับ
โอ้
ปัวจีทูดจีถังได้เบิดซุมนี้
โอ้ปัวกี่ลูกกี่ทางก็ได้
ครับ
เออแล้วบาทนี่นี่ <coughs> บาทนี่ยา
พวก
<coughs> ยาเฮาส่วนมาก
คนซื้อ
ยารักษาโรคอีหยังที่ได้คนที่มาเอาดีที่สุด
โรคกระเพาะ
มันโรคกระเพาะกับพวกกรดไหลย้อนส่วนมากกับพวกมดลูก
อ๋อ ครับก็พอมดลูก
และกับพวกงูสวัด
อ๋อ
และกับพวกไอ้ กล้ามเนื้ออ่อนแรงที่มันเป็นรอย
ครับ ครับ
ที่ปวดแรงแล้วก็ออกจากหันก็มี มาเอาไอ้เส้นออกจากตานกเอี้ยงลงขานี่มาเอาออก
อ๋อครับ
เส้นสะโพก จะมาออกยกแขนบ่ขึ้นงอแขน บ่ได้จังซี่ก็มาออก
อ๋อครับ
คือประมาณคันทั้งแขนนี่สิประมาณชั่วโมงนึงจะออก
ครับ
คันเป็นทั้งขานี่มันย่างยากคัด ไอ้ตะโพกดากลงบีแข้งนี่ประมาณ2 ชั่วโมง
ครับ
แล้วก็กินยาลงมันก็จะหายไปเลยแล้วก็ย่างได้ในพริบตานั่นแหละ
ครับ อ๋อครับเดี๋ยว
จะสบายไปแน่นอน
ขออนุญาตมาถ่ายไกลๆนะครับเด้อบ่ได้สิสอบถามว่าเรา จังหวัดจังเป็นชักจังเป็น พวกไส้เลี่ยนจังพวกโรคต่างๆจังพวกนี้เพิ่นสิใส่ยาหยัง
ได้ ซุ่มนี่ดี
ใส่เลี่ยนนี่ไอ้ใส่เลี่ยนนี่ผมบ่ย่าน
ใส่เลื่อนมียาน
แต่ว่าพวกใส่ลงหำเนี่ยที่เอาบักหำโป่งมานี่ผลยาท่ากับยากินมันจะหายออกไปเลย
ครับ ครับ ฟังเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องฟังข้อมูลเด้อ
ต้องคาร่ำเด้กินไปน้ำคาร่ำไปพร้อมเนี่ยเอายาไปหอยไว้ คือเฮี้ยนนั่นมันจะบ่โซ่ถ้ากินไปน้ำคาร่ำไปพร้อม
ครับ
100%
ครับผม
พวกกรดไหลย้อนก็ 100% เลย
ครับ แล้วคุณพ่อบอกได้บ่ว่าบอกลูกบอกหลานบ่ว่าใส่สมุนไพรต้นใดครับพวกไส้เลี่ยนนะครับ
ใส่เลี่ยนพวกใส่เลี่ยนนี่มันจะมี ตับเต่า
ครับ
มีบันไดเลี่ยง
ครับตับเต่าน้อยตับเต่าใหญ่ครับ
ตับเต่าใหญ่
ตับเต่าใหญ่ครับ
แล้วก็มีบันไดเลี่ยง
แล้วก็ เฮียกระไดลิง
แล้วก็มีไอ้
ครับ
วาน
บ่ไอ้ต้นตองทง
ต้นตองทง
แล้วก็วานชักมดลูก
หวานชักมดลูก
แล้วบาดในเวลาท่าเวลามันหำมันยังบ่ทันอันกินยาตัวนี้
ครับ
ใส่กับชักมดลูกแล้วก็ต้อง ต้องมียา ผลท่าอีกเทื่อนึงมันจะหดขึ้นแล้วก็จะปิดหู
อ๋อครับ
ซุมนี่
อ่า
มันจะใช้เวลาอยู่เดือนหนึ่งหรือ15มื้อหรือ7มื้อมันจะหายออกไปเลยคันเป็นหน่อยคันเป็นหลายก็ใช้เป็นเดือน
อ๋อ
มันจะหายไปเลย
ครับ ครับผมอันนี้เป็นยา
บ่ต้องไปพาบ่ต้องไปพาบ่ต้องไปหยังลำบาก
เป็นยาแก้ไส้เลื่อนเนาะ บ่ต้องผ่าเนาะ
ครับ
ครับอันนี้ก็ขอบคุณอีกคุณพ่อยังก่อน
พอคำบูใจขัด
พ่อคำพูเจ้าใจขาดเนี่ย คุณพ่ออยู่บ้านยังก่อนเหรอ
อยู่สุมนท่า
บ้านสุมุนทาเนาะตำบล
ตำบลผาสุกอำเภอวังสามหมออุดร
อุดรธานีครับ อันนี้นะครับมื้อนี้บ่าวจารย์นำหามาโดนนะครับมาพ่อสัวที่นำหายากครับ นำพ่อ คุณพ่อ ปราชญ์ชาวบ้านโอ้นี่ครับฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ
มดลูกคือเดียว
วันนี้
มดลูกนี่ก็พวกเก็บมดลูกเก็บท้องน้อยขึ้นไส้แอวนี่จะกินแก้วเดียว
ครับ
มันจะรู้สึกมันจะลั่นขึ้นเลย
เอาครับ
คือพวกมดลูกอันนี้
ครับ
มันจะดีแล้วก็กดไอ้พวกกรดไหลย้อนนี่ก็บ่เกินแก้วนึงหรือสองแก้วมันจะรู้เลย
ครับ
กรดไหลย้อนคือเจ็บท้องน้อย มันจะออกห้อนขึ้นหูคอ
ครับ
กินข้าวบ่ได้กินข้าวปั๊บจึงได้เอาน้ำรองลง
ครับ
อันนั้นคือกรดไหลย้อน
ครับผม
ถ้าเป็นกระเพาะมันจะแสบแสบในกระเพาะบ่ไปหน้ามาหลังซุมนี้คือกระเพาะอักเสบคือลำไส้ใหญ่
ครับ
ลำไส้ใหญ่อักเสบแล้วอันนั้น
ครับ แล้วใช้ <coughs> สมุนไพรตัวใดครับอันนี้บอกได้บ่ครับ
ไอ้สมุนไพรตัวสีไอ้นั่นตัวไหนบาดเอา
มันหาไม่ได้ดอก
ไอ้ที่ว่าเมื่อกี้นี่ว่าแก้หยังก็แก้กรดไหลย้อนหรือแก้กระเพาะนี่ไหม
กรดไหลย้อนมันใส่ยาตัวเดียวกัน
โอ้ใส่ยัน
กับพวกไอ้
กับตัวยากับ
ใจเย็น
ใส่เลื่อน
ใส่เลือดนี่บ่
ใส่ยาตัวเดียวกัน
ใส่ยาตัวเดียวกัน
แต่ตัวนี้แหละมันขายดี
อ๋อครับ
ขายได้ง่าย
ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อบาดเนี่ยเอา
มันขายง่าย
<laughs> ครับ
แต่ว่าบ่ให้มีเวลาว่างก็ยิ่งซี่แล้วขันมาแต่เก็บเห็ดก็มาสางเหรียญ2
อ๋อครับ
ทุ่มก็สิเริ่มนอนเพราะว่ามันลุกแต่เช้าไปวัด
ครับ
ทำบุญทุกมื้อ
ครับผม
ทำบุญแล้วแล้วก็มาแล้วก็แต่งตัวแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ไปต่อ
ครับ
ลงตลาดแล้วก็แล่นส่งยาผู้นั้นผู้นี้เขาโทรมาก็
มันมีแต่ยาทั้งหมด
กดไว้
อ๋อครับ
นี่คือยา
มีแต่ยาของสู้
นี่ซุ่มนี่ที่เก็บมาไว้
อ๋อครับครับครับ
ถ้าประกอบตัวไหนใส่ตัวใดตัวใดตัวใดมันมีตำรา
ครับผมครับ
มีตำรามึง ถ้าเขาใส่ประกอบบ่ถูกบอกโรคบ่ถูกมันก็บ่หาย
ครับ
คือกินไปน้ำคลั่มไปพร้อมรับรองว่าประกันว่าแน่นอนบ่มีพลาด
อ๋อ
ยาใจก็มี
กับเจ็บ ใจพวกไตพวกมะเร็งพวก ไอ้ ตับอักเสบหมู่นี่
ครับ
มันจะใส่ได้มันเป็นยาหลายโตมันจะบอกยากอยู่เพราะว่ามัน
อ๋อ
ต้องมึงตำราไปนำประกอบไปนำซุ่มนี่
อ๋อครับผมครับเดี๋ยว
มึงตำราไปมันประกอบพร้อม
เดี๋ยวมีเวลาเที่ยวหน้าผมจังสีมาถามเป็น ข้อมูลแต่ละโรคแต่ละอย่างว่าใส่หยังเนาะคุณพ่อเนาะเดี๋ยวคันเว้าสอบไปหลายมันสิรบกวน
คัน
ผู้เฒ่านะครับ
คันงูสวัสดนี่ประมาณ 5 นาที
อ๋อครับ อ๋อครับ
5 นาทีหรือสูบยามันเบิดพวกกวากหรือมันเศร้า
ครับ
มึงสิเป็นหน่อยเป็นไรกับยา
ครับ
ซุ่มนี่
ครับแล้วก็ ขอบคุณ
เออโอ้
คุณพ่อหยังก่อคุณพ่อ
พ่อคำบูใจกัด
ครับผมโอ้ที่มาให้ความรู้ครับได้
ศึกษาได้เป็นวานยาถ้านั่งปลูกไว้
ความรู้ลูกหลาน
น้ำเฮี้ยนนี่แม่นเบิดเลยอ้อมเฮี้ยนลงโค้งเลย
ครับ
ปลูกไว้แต่ว่าคนเนี่ย มันโดยมากมันจะลงตลาด
ครับ
ตลาดนัดตลอดเพราะว่าลูกค้านัดตลอด
เมื่อวานไปตามหมอผมเด้อแต่ว่า
ครับ
มันสิบ่ค่อยได้อยู่
ฝนตกห้ำ
บ่ค่อยได้อยู่บ้านดอกคันนอกจากมีใบโทรมาล่วงหน้า
ครับผม ครับ
ก็สั่นกันนัดอยู่ตามตลาดนัดเลย
อ๋อครับผม
จังรู้
คุณพ่อมีเบอร์โทรว่าบอกพี่น้องไปทางนี้ข้างเดียวพี่น้องอยากสอบถามนะครับ
เออมีอยู่ใบโทร
ครับ
ไอ้085
ครับ
7441 426 10ตัวพอดี
ครับ อ๋อครับผมพี่น้องเจียวเด้อครับผู้ใดอยากได้
ยาเป็นโรค
ความรู้หรือว่าอย่างนั้นก็โทรมาสอบถามได้ครับ
เป็นโรคอีหยังมาศึกษาได้
ครับผม
ศึกษามาทางไลน์ก็ได้
ครับผม
เขาบอกได้แบบว่าเขาบ่ปิดบังแต่ว่าสิหาได้บ่
แต่ว่ามันจะยิ่งลายเราผม
ตัวยา
ครับ
ไอ้พวกกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรืออิหยังหมู่นี่
อ๋อครับอันนี้ นี่คือภูมิปัญญาหรือปราชญ์ชาวบ้านครับเนี่ยเวลาไป ขายยามาแล้วก็มาอยู่จังซี่ละครับนี่เบิ่งภูมิปัญญาชาวบ้านอันนี้สารหยังครับคุณพ่อนี่
สารตุ่มปลาไหลให้เขาคือกันนี่
โอ้คนรุ่นใหม่อยากเห็นว่าเป็นอยู่นี่ครับ
มันสิสารตุ่มปลาไหล
อ๋อครับผม
นั่นได้ชุ่มจานแล้ว
ตุ่มสารแล้วก็มีหุ่นพวกไส้พวกหยังบ่ให้มีเวลาว่างได้
โอ้ครับ โอ้ครับผม ครับ
เพราะว่าผู้เฒ่าหาเงิน
อ๋อครับพ่อได้
ก็หากินไปพ่อฮอดมือมัน
โอ้ <laughs> เออ
การผู้ใดแต่ว่าการโรคนี่มันผู้ใดมันบ่อยากถือมาดอก
ครับผม
แต่ว่ามันเป็นมาแล้วมันก็ลำบากในจักหน่อย
ครับผม
เขาก็ต้องรักษาต้นลมมันไว้ก่อนก่อนมันจะเป็นวื้อไปหลาย
ครับ ครับ
เป็นน้อยๆว่าโอ้บ่เป็นนาบ่เป็นดอก
ครับโลก
บ่คือไปอีกดอกมันบ่แม่นยามมันเป็นมาเพิ่นแล่นหาหมอยากอยู่ดิ
ครับยากันตายว่ามีเนาะคุณพ่อเนาะ
เออยากันตายมันสิบ่มี
เกิดแก่เก็บตาย ครับผม
แต่ว่ากินกระตายบ่กินกระตายคือเก่าล่ะยานั่นน่ะ
ครับผม อ่ายา
ยาหมอคือกันกินกระตายบ่กินกระตาย
นะครับ ยาไว้ก็คือเฮียนี่แหละเนาะ
ยาไว้คือเหี้ยนี่
ครับผม
คันผู้ใดเจ็บน้ำขาน้ำแข้งปวดนั่นมันเอาออกบ้างแล้วก็กินยาก็หายบ้างก็มี
ครับผม
มันก็บ่ถูกไปเบิดทุกคนดอกแต่ว่ามันต้องมี
ครับผม
แต่ว่าก็น้อย
ครับผม
ที่สิบ่ถูกยานั่นก็เป็นแนวมันที่เฮารู้จัก
ครับเอาครับสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวจารย์สมุนไพรไทยได้มาสอบปราชญ์ชาวบ้านหมอโบราณเก่าๆ
เออ
นะครับเพิ่นก็เราให้ฟังได้ซ้ำนี้ครับสำหรับคลิปนี้เบิ่งไว้ฟังไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์ครับ
เออ
สวัสดีครับ
ครับ
หมอยานะ